สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภออุทัยนะครับ จังหวัดอยุธยาครับ วันนี้มาที่พักนะครับ เป็นที่พักที่กำลังเริ่มก่อสร้างนะครับ แต่ก็มีห้องรองรับมีสวนมีอะไรรองรับพี่น้องนะครับ ตอนนี้มีสองห้องก่อนนะครับ โอ้พี่บองดำก็มา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่บองดำโอ้ยบรรยากาศเป็นยังไงครับ
สวย
สวย
ก็คือถ้าเป็นสายแบบ อ่าเขาเรียกอะไรนะ มาเป็นกลุ่มเป็นแก๊ง มีสองห้องเนี้ย ตอนนี้มีสองห้อง แกจะทำเพิ่มอีกห้าห้อง
ทำเพิ่มอีกห้า
ห้าหลัง อืมนู่นฝั่งนู้นจะเรียงฝั่งนู้น
อีกสาม
ผมว่า โอเคเลยนะ มาตั้งแคมป์
อัดได้ไหมฝั่งนู้นสักห้าห้อง น่าจะได้นะ
ได้
เนาะ
ได้
อัดได้ห้าห้อง
เรียงดีๆอ่ะได้
เรียงดีๆนะครับ
อืมใช่
นี่ เดี๋ยวพา
คืนละเจ็ดร้อย
คืนละเจ็ดร้อย ดีไหม ผมว่าดี
รีวิวในห้องรีวิว
เอาไปดูห้องดิ
นี่ห้องผม
เออ
ห้องผมพักคืนนี้ สวยนะ
พาไปดูห้องครับ
แต่แต่ต้องรีบปิดนะแมงมันจะเข้า
แมงเยอะใช่ไหม เพราะว่าอยู่กลางทุ่งนาอุ้ย
อืม ใช่กลางทุ่งนา เนี่ย ห้องผมมันมันมีนี่
โอ้
มีให้ฟัง
โอ้ย ดูครับ
มี
ดูครับ
มีรีสอร์ทที่ไหนให้เครื่องเสียงแบบนี้
ยี่ห้ออะไรครับ ยี่ห้ออะไร
มีรีสอร์ทที่ไหนให้แบุบนี้อยู่ในห้องเอา
อ้ยเทอร์โบซาว
เอ้าอ้าวนี่
<laughs> รีสอร์ทห้องพี่ก็ดีแท้นี่
ผม วี ไอ พี ไง เออเนี่ย
บ่
ได้มาเส้นเนี่ย
ยี่ ยี่ห้อไม่ไม่ธรรมดาด้วยนะพี่ เทอร์โบซาว
เดี๋ยวเปิดเนี่ย เปิดฟังเลยคืนนี้
เหรอเอาอีกสักครู่ อีกสักครู่
อันอันนี้ก็บลูทูธเนี่ยที่ชาร์จแบตเนี่ย
เหรอ
เนี่ยเห็นไหม
โอ
อันนี้ก็เป็นบลูทูธในตัวนะ
้ย
ชาร์จแบตเอา
ไหนล่ะเจ้าของเจ้าของ
เนี่ยชาร์จแล้วนะ
ชาร์จยัง
ชาร์จแล้ว
อุ้ย ชาร์จแบตบลูทูธอ่า
เออ
นี่ครับเจ้าของ
อันนี้เป็นอันอันนี้เป็นลำโพง
ครับสวัสดี
สวัสดี
ด้วยดิ
ครับ
ครับ เป็นลำโพงด้วยป่ะพี่
เป็นลำโพงด้วย
ลำโพงบลูทูธด้วยครับพี่
เหรอ
จริง
เขาสั่งมาจากที่ไหนนี่ พี่
ลาซาด้า
เหรอ
อันนี้ก็เก็บนี่
เก็บเป็นตู้หัวเตียงที่เก็บของได้ด้วย
เห็นไหม อ่า
แล้วมันเป็นบลูทูธชาร์จด้วย
ใช่
ใช่ครับบลูทูธด้วยแล้วก็ชาร์จแบตได้ด้วยในตัว
โอ้ยเจ๋ว
แจ๋วอ่ะ อันนี้ไม่เท่าไหร่นี่ผมผมงงเลยนะให้ให้
เทอร์โบซาว
ให้ให้ลูกค้าฟังอ่ะ
เออ ให้ลูกค้าฟังด้วย โอ
สุดยอดไห้มล่ะ
โคตรดีเลยพี่ สุดยอดเลยครับ
มีที่ไหนอ่ะ เจ้าเจ้าของรีสอร์ทเอา
คือ ต้อง
ของดีมาให้ฟังในห้องอ่ะ
ต้องต้องอ่า บอกไว้ก่อนว่าเจ้าของรีสอร์ทอ่า เขาเคยทำงานเฟอร์นิเจอร์
อืม
ครับผม
เออ เคยทำงานเฟอร์นิเจอร์ รับด้วยนะครับนี่ทำของตัวเองด้วย แล้วก็รับ built-in รับทำของคนอื่นด้วย
โอ้ยออกแบบรีสอร์ทง่ายๆนะเจ้าของเป็นเฟอร์นิเจอร์นะ
<laughs> ไม่ ผมชอบอย่างเดียวคือ นี่เทอร์โบซาวโอ้ย
ของดีเลยพี่ตัวเนี้ย
อุ้ยที่นอนที่นอนนุ่มสบายมากเลยธรรมนูญ
ใช่ไหม
เอานอนดูก่อนเลย้
โอ ย
อุ้ยถ้าพาผู้หญิงมาด้วยนะ
อันนี้ที่ร้านขายด้วยพี่ที่นอนเนี่ย
เหรอ
เอาเอา
เตียงเตียงก็จากที่ร้าน
เดี๋ยว
พี่เขามีร้านเฟอร์นิเจอร์ด้วย
ครับ
ราคาเท่าไหร่
อ่าที่นอนนี่อยู่ที่สี่พันเก้าพี่
นี่
สี่พันเก้า
นี่ชุดนี้ห้าฟุต
อ่า
ตัวนี้ห้าฟุต เฉพาะที่นอนใช่ไหมครับ
เฉพาะที่นอนอย่างเดียวพี่
เออ
ไม่รวมเตียงเนาะ
ไม่รวมครับพี่
ไม่รวมเตียง
ถ้ารวมเตียงอ่ะ
เตียงก็เตียงสามพันห้า
เตียงสามห้า
ก็อยู่ประมาณเท่าไหร่เจ็ด
ไม่ถึงหมื่นเนาะ
ไม่ถึงหมื่น
ชุดนี้ประมาณแปดพัน
อ่าประมาณนั้น
อ่าแปดพันนี่ครับ เจ้าของรีสอร์ทเป็นร้านเฟอร์นิเจอร์ด้วย แล้วก็เป็นคนทำเฟอร์นิเจอร์ อ่า แล้วก็มีบ้านออกแบบเอง ใช่ไหมครับ
อ่าบ้านบ้านซื้อน็อกดาวน์พี่
อ๋อ ตัวนี้เป็นน็อกอาน็อกดาวน์
<laughs> เป็นน็อกดาวน์มาลงเลยพี่
อืม แต่ดีไซน์อะไรเราก็
ใช่ใช่เราเป็นคนดีไซน์เอง
นี่ครับตกแต่งครับ นี่ครับ ติดต่อมาได้ครับ ชื่อรีสอร์ทยัง
ยัง <laughs> ยัง
ยังไม่
ยังไม่ได้คิด
ยังไม่ได้คิด
เป็นเป็นชื่อบ้านก่อน
อ่า
เป็นเป็นชื่อบ้านก่อน
เป็นชื่อบ้านนะครับ
อ่าเป็นชื่อชื่อสาววันบ้านพักวรพันธ์
บ้านพักวรพันธ์
อ่าชื่อ
บ้านพักวรพันธ์
ครับผม
เบอร์โทรติดต่ออะไรครับ
อ่าเบอร์โทร
อ่าศูนย์แปดเจ็ดหนึ่งสองศูนย์สองหนึ่งห้าเก้าครับ
อืม ตามนี้นะครับมี
ครับ
Facebook ไหมพี่
มีครับ
Facebook อะไรครับ
อ่าจะเป็น Facebook ส่วนตัวก่อนพี่เป็นอ่านายโอริโอ
อ๋อ เดี๋ยวเอาเบอร์โทรดีกว่า
ใช่ครับผม
เดี๋ยวตามเบอร์โทรในคลิปนี่แหละครับ
<laughs> ครับ
เดี๋ยวจะขึ้นให้อ่าในโพสต์นะครับ เบอร์โทรครับ
ครับ
เอาฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ